สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งนี่มันยายแอ๋วจ้า มื้อนี้ยายแอ๋วมาส่องเบิ่งหม้องที่เคยได้เห็ดแม่ไก่ป่าจ้าละเบิ่ง มาพ้ออีหลีมื้อนี้มาพ้องามๆอ่อนๆอยู่สองกอ อยู่ต้นนี้เคยมาพ้อเพิ่นตอนที่เพิ่นฮ้างแล้ว <laughs> มาบ่ทันจักเที่ย มื้อนี้โชคดีมาทันจ้าละเบิ่ง โอ้อย่างงามเลย มาจ้าพี่น้อง มาโงยเอาบัดเนี่ยอย่านอนเด้อ มื้อนั้นที่พ่อที่ได้ไป ที่แรก คลิปที่แล้ว ก่อหนึ่งเป็นหนอนหมดจ้าพี่น้องจ้า อันนี้บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดละเบิ่ง ดูเพิ่นอย่างงาม กอบักใหญ่เลย บาดที่นี่มาโงยเอากอนี่จ้า อยากได้เป็นกอก็เลยโงยแบบนี้นะ บ่ฮู้ว่าสิได้เบิดกอบ่ เบิ่งดู โอ้สิบ่ได้ปาดแล้วติ อยากได้แบบเป็นกอสงสัยสิได้ปาดแล้วจ้ะไปเอามีดกันนะจ้ะขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะพี่น้องว่ามันสิโงยได้โงยบ่ได้จ้ะ ปาดออก อยู่หม้องใดน้อกกเพิ่นกอเพิ่นนี่ก็ได้ โอ้บ่เห็น โทษทีเด้อจ้ะ อยู่ตรงไหนเอ่ยไปเบิ่งดู มาสร้างว่าโงยยากแท้กอนี่ ไปเบิ่ง หลุดแล้วไป ไปเบิ่งดู หลุดเด้อหลุดนั่นหลุดแล้ว <laughs> อยากได้อั่นคลิปงามๆรูปงามๆนะจ้ะนี่ ไปเบิ่งอื้อ เบิ่งสิพาเบิ่งทางหลัง เบิ่งจ้ะทางหลังเพิ่น ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง อ่ะบัดนี้ก็สิไปตัดผมตัดขา ทำความสะอาดอื้อเบิ่ง <laughs> สมโพปาดสมโพดึงบ่ได้ บ่ได้อันนี้สิเอา เอานะคะนี่ นี่ก็เอา เดี๋ยวปาดเอาเล็มเอาเสียดาย เห็ดแซ่บของมัก <laughs> ของมักแม่เอวอ่ะ ปิดไปอืมมางามจ้ะพี่น้องแล้วเบิ่ง ยายแอ๋วสิเก็บเอาดอกน้อยก็นะ มีดอกน้อยๆนำ จุ่มๆแต่ว่า อันบานๆเดี๋ยวใหญ่ๆนั่น ใหญ่ๆบานๆนั่นบ่เอาเด้อจ้า จะเอาจุ่มๆนี่ รุ่นจั่งซี้ นี่แซ่บคือหยังนี่ เพิ่นสิคือกันกับเห็ดเข็มยามเราไปลวกไปต้มแล้วนะจ้า มีพี่น้องทักมา คลิปที่ยายแอ๋วเก็บเห็ดขอนสนคลิปหนึ่งนั่น อันเพิ่นว่าคือบ่ตั้งกล้องตัดมื้อนั้นยายแอ๋วฟ้าวถูกแมงตอมคักหลายจ้าขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องจ้า แมงมันตอมมัน มันโทษทีจ้าลืมเบิ่งเลน อันว่ามันเห็บบ่แม่นเห็บจ้าแมงตอม แต่ว่ามันเป็นแมงที่กัดคนคือกันโอ้ยหลายเพิ่นหลายว่าขนาดยายแอ๋วฉีดยากันยุงเต็มโตเต็มหัว ก็ยังตอมยายแอ๋วก็เลยบ่ได้ใจเย็นมื้อนั้นก็เลยฟ้าวจ้ะพี่น้อง นี่จ้า เอาเท่านี้เด้อจ้านี่ ย่างมาพ้อเห็ดเม่นเห็ดหนังไก่อ่อนๆจ้ะเลยเบิ่ง ว่าสิบ่เอาเพิ่นดอกมื้อนี้คือจั่งว่า ว่าสิบ่ทันได้เอานะจ้าบัดนี้คือจั่งว่าอั่นเหลียวไปเห็นอีกจักสิแม่นบ่แม่น นี่จ้าพี่น้องแม่นอีหลี ถ้ามีหน่วยเดียวยายแอ๋วก็บ่ทันได้อยากเก็บเนาะ นี่เดี๋ยวมาทางนี้แล้วว่าเห็นเพิ่นอีกนี่ โอ๊ะขาดหัก เห็ดอันนี้เอาไปผัดผัดแซ่บจ้า อันนี้แม่นบ่เนี่ยแม่นบ่ฮึ บ่แม่นอีหลี <laughs> ว่ามันสิบ่แม่น อันนี้เด้อซั่น นี่มันหยังซั่นน่ะเนี่ย อันนี้บ่แม่นดอกมั้งเนี่ย บ่แม่นอีหลีขอโทษนะคะยายแอ๋วสิเก็บเอาเห็ดน้ำผึ้งรุ่นนี้ ขอนสนรุ่นนี้จ้ะเพิ่นยังจูมอยู่ ค่ะจุ่มๆจั่งสิเอาเด้อค่ะ เบิ่งเด้อพุ่นน่ะ โอ้โอ้โอ้ อืมรุ่นน้อยอยู่ทางหลัง เอ้า นี่จ้าอ้อมมาเอารุ่นน้อยๆเพิ่น เต้นดงจ้ะนี่จ้าตัดขากันได้ค่ะมื้อนี้ค่อยจะเอาพวกเจ้ากันนะ เอางัดยากแท้ล่ะ <laughs> เบิ่งจ้าที่จริงยายแอ๋วสิบ่เอาเดะนี่แต่ก่อนนะอันดอกใหญ่นี่แต่ว่าเพิ่นจูมอยู่จ้านี่ถ้าจูมก็เอาใกล้สิหมดยามแล้วก็ก็เลยเอา <laughs> นี่จ้าพี่น้องจ้าเหลียวเห็นอิหยังนำแม่ยายแอ๋วบ่ล่ะเบิ่งพุ่นน่ะกอบักใหญ่เลยพ้ออีกแล้วกอหนึ่งกอใหญ่ๆเห็ดแม่ไก่ป่า Hen of the Wood อะจ้าแล้วเบิ่งดูพุ่นน่ะโอ้ดีใจแฮงหลายมื้อนี้ยายแอ๋วโชคดีคักจ้านี่เอาได้แน่เด้อค่ะยายแอ๋วสิลองงัดเอาสิลองงัดแบบนี้เด้อจ้านี่อยากได้แบบเป็นกอใหญ่ๆเนาะอยากได้หมดกอเที่ยเดียวสะอ่อนหลายออกมาออกมาสิคะหรือว่าจะต้องปาดก่อน ได้แล้วแต่ว่าบ่ขาดหมดเดี๋ยวจะปาดมือก่อนนี่ได้แล้วจ้าโอ้เบิ่งจ้ะกอบักใหญ่เลยใหญ่คักใหญ่แน่ทั้งทั้งหลัง <laughs> เบิ่งทางใต้ป๊าดพี่น้องเบิ่งทางใต้เห็นบ่ค่ะนี่จ้ะผมหมดพี่น้องเห็ดหนังไก่สายนี่ยายแอ๋วเคยมาเก็บเพิ่นตลอดลักออกแต่ยามใดละเบิ่งเบิ่งจ้าสิพาเบิ่งซะก่อนพาเบิ่งแล้วจั่งค่อยสิเก็บเด้อจ้าพู้นพู้นน่ะไปฮอดพู้นจ้าบาดที่นี้มาเก็บกันเลยจ้าพี่น้องเริ่มจากหม้องใดอยู่ใต้ใบไม้เนาะโอ้นี่ก็แม่นตัวนี่โอ้ยเพิ่นอยู่ใต้ใบไม้โอ้ที่จริงสายยาวอยู่เดะนี่เคยได้เก็บเพิ่นน่ะว่าสิบ่ย่างมาทางนี้แล้วเดะว่างหั้นว่าได้เห็ดอั่นแม่ไก่ป่าสามกอกับอั่นเห็ดขอนสนหน่วยหนึ่งก็สิพอแล้วว่าซั้นอันนี้เลยย่างมาส่องย่างกลับหมายถึงว่าย่างกลับทางนี้น่ะจ้ะก็เลยมาพ้อเพิ่นนี่ล่ะอ้าวเบิ่งบ่ได้เหยียบเธอ ใต้ใบไม้คนบ่เห็นเราเกลียกๆอยู่ จ้ะ บ่ได้เอากระตาหน่วยนั่นมา ใส่ถุงยามสิบ่มุนไปปุ้ยตินี่ เอ้าหักจ้อยเอาแต่ดอกซั่น เป็นแนวนี้ ยายแอ๋วสิได้มาเลาะหาเก็บเห็ดหนังไก่แล้วตั่วซั้น เห็ดหนังไก่หรือเห็ดเม่นนี่ล่ะจ้ะ อันหูเพิ่นน่ะพี่น้อง ถมบ่ถมเพิ่นก็ขึ้นคือเก่า เชื้อเพิ่นหลายอยู่ในขี้ดินพู้นน่ะ เชื้อหลายกะด้อนี่ ไปไสก็พ้อเดะนี่ เฒ่าพ่อใหญ่อั่นมาหนึ่งหั้นเลาคือบ่มาเก็บเอาหนังไก่เลาบ่มักคือใดหนิ พ่อใหญ่สิถือกะต่าว่าหั้นนะ อืม อืม อยู่ใต้เพิ่นอีก หมดไปสายนี่ ไปเบิ่งดู หมดแล้วติ วันนี้ก็สิตัดขาแล้วค่ะ นี่จ้าพี่น้องยายแอ๋วสิทำความสะอาดใส่อั่นยามก่อนเด้อจ้า นี่ก็อีกสายหนึ่งจ้า โอ้พากันลักออกแต่ยามใดนี่ บ่ได้มาป่าจักเที่ย นี่จ้ะพี่น้อง อีกสายหนึ่ง เก็บเอาอีกจากสายกันจ้ะพี่น้อง มาพ้อแล้วก็อดบ่ได้ เก็บสายนี้แล้วก็สิพอเท่านี้ล่ะ คลิปนี้ มื้อนี้ <laughs> ก็สิได้เมือบ้านแล้ว เอ้า ตำไม้หักเปาะ ยายแอ๋วรู้หม้องเก็บหลายอยู่เห็ดอันนี้ ผู้ใดอยากได้บอกเด้อ สิเก็บไปฝาก ว่าแต่เพิ่นออกว่า เอ้า แตกจ้อย น้อยหลายบ่เอาดอก หาไม้ โอ๊ย แตกน้อยหลาย นี่จ้าพี่น้อง อีกสายหนึ่งทำความสะอาดใส่ถุงก่อนค่ะ มาจ้าพี่น้อง ยายแอ๋วสิพาเบิ่งเห็ดที่ได้มื้อนี้จ้า เอามาค้างไว้เทิงโตพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ไปบ่ทันได้ฮอดรถบ่ทันได้ออกจากป่าจ้า อันมื้อนี้ยายแอ๋วก็ได้เห็ดแม่ไก่ป่า Hen of the Woods นี่จ้านี่ กอบักใหญ่สามกอ โชคดีคักหลาย เพิ่นบ่ออกมาสองปีแล้วเพิ่นหัวแต่มาออกอีกอยู่หม้องที่ยายแอ๋วเก็บนี่จ้า เราก็ได้เห็ดหนังไก่หรือว่าเห็ดเม่นแล้วก็เห็ดขอนสนเห็ดน้ำผึ้งจ้า ยายแอ๋วใส่ถุงแยกถุงไว้ต่างหากนี่ นี่จ้า บาดที่นี่ยายแอ๋วก็สิได้ออกป่าสิได้เมียบ้านสิได้จบคลิปไปอีกแล้วเด้อจ้าคลิปหนึ่ง ขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้าโชคดีจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ